วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทย และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทยพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณท้องพระโรงกลางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาททรงยืนบนพระแท่นออกขุนนางหน้าพระที่นั่งพุทธาลถมภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังปฏิบัติหน้าที่สมุหพระราชมณเฑียรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลเบิกดาตุกโจจีซามูเอลเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยคณบดีคณะทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบ
ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านทั้งหลาย มาประชุมพร้อมกันณ ที่นี้ เพื่ออำนวยพรด้วยความปรารถนาดี ในวันเกิดครบหกรอบของข้าพเจ้า ขอสนองพรและไมตรีจิต ของทุกท่าน ด้วยความจริงใจ เช่นเดียวกัน คำอำนวยพรที่ท่านคณบดี คณะทูตได้กล่าว ในนามของคณะทูตานุทูต กงสุลต่างประเทศและผู้แทน องค์การระหว่างประเทศ รวมทั้งความตั้งใจจริง ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ และความร่วมมือระหว่างประเทศของเรา ให้งอกงามแน่นแฟ้น ยิ่งขึ้นนั้น น่าประทับใจอย่างยิ่ง ประเทศไทยของเรามีนโยบายอันแน่วแน่เสมอมา ที่จะจรรโลง รักษาสัมพันธไมตรี และให้ความร่วมมือกับ ประเทศผู้เป็นมิตรทั้งปวง เพราะหากนานาประเทศ ได้ประสานความร่วมมือกัน ด้วยความเมตตาจริงใจ และความเคารพนับถือ ซึ่งกันและกันแล้ว มิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างชาติ และความผาสุกสงบยั่งยืน ก็จะดำรงมั่นคงอยู่ในโลกได้ อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวยืนยัน แก่ทุกท่าน ถึงศรัทธา ความเชื่อมั่น อันไม่เสื่อมคลายนี้ ทั้งจะพยายามส่งเสริม สัมพันธไมตรีที่มีอยู่ ให้เจริญงอกงามและธำรง ยั่งยืนสืบไป ขออำนวยพรให้ท่านและครอบครัว มีความสุข ความเจริญและสำเร็จในภาระหน้าที่ ทุกอย่าง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนที่ท่านเป็นผู้แทนอยู่ ในราชอาณาจักรนี้ มีความสุข รุ่งเรืองไพบูลย์ตลอดไป
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระราชปฏิสันถานกับคณะทูตานุทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทยพร้อมคู่สมรสที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเจริญพระราชมัยตรีกับบรรดามิตรประเทศอันเป็นรากฐานที่สำคัญก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนความร่วมมือระดับนานาชาติทั้งด้านการค้าการลงทุนการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเสด็จพระราชดำเนินเยือนนานาประเทศซึ่งเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศที่มีอยู่เดิมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น รวมทั้งทอดพระเนตรกิจการด้านต่างๆเพื่อนำวิทยาการมาปรับปรุงพัฒนาประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้า เมื่อเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติแล้วยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเสด็จออกทรงรับและทรงพระราชปฏิสันถานกับพระประมุขและผู้นำจากต่างประเทศที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาเยือนประเทศไทยในโอกาสต่างๆทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรข้อความพระราชสารแสดงความยินดีและข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยในวาระต่างๆตลอดจนพระราชทานพระบรมราชโองการให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ในประเทศไทย